โอ้โห เต็มคาราเบล เห็นบ่ครับนี่ นี่ ไทแรนโนซอรัส สวัสดีครับตะวันแดงฟิชชิ่งนะครับ อ่ะ มื้อนี้อยู่ไสพี่น้องฮู้บ่นี่ ริมฝั่งประเทศเพื่อนบ้านนะครับ ริมฝั่งประเทศลาวด้วยครับนั่น จะเป็นประเทศเพื่อนบ้านเฮาสปปลาวครับ อ่ะ เสร็จธุระแล้วครับ วันนี้มากับตากล้องรอชมเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวพาชมตลาดนี่ จะมีของป่าหยังบ่ริมชายแดนไทยลาว น้ำผึ้งป่าเด้อบ่แม่นเหล้าเด้อพี่น้อง ปูนา นี่ ของแท้เยอะแยะเลยนี่ ไป โอ้ ตัวนี้แหละ ตัวข่อยมักนี่ โลเท่าไหรครับแม่ค้า นี่แม่ค้าสาวสวยด้วยนะครับนี่ นี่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 เออ นี่แหละ เพิ่งเดินมาถึงก็จะเอเลยครับ นี่ ได้ละของมัก โอ้ยพ่อค้าคือแม่นแท้ เป๊ะเลย เห็นบ่ <laughs> อู้อยู่พุ่นก็มี โอ้โห เต็มคาราเบล เห็นบ่ครับนี่ นี่ ไทแรนโนซอรัส ไปครับได้ละสิ่งที่ต้องการ นี่
แห้งปลาแห้งด้วยค่ะ
นี่ก็มีครับนี่ร้านนี้ก็มี นี่